แก้หนี้กันเถอะกับมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ ใครที่เป็นหนี้นะครับรีบไปงานนี้ด่วน ครั้งที่หนึ่งผ่านไปแล้วแต่ยังเหลืออีกสี่ครั้งทั่วประเทศ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนครั้งที่หนึ่งนะครับย้ำว่าครั้งที่หนึ่งเพราะยังมีอีกสี่ครั้ง ซึ่งจัดขึ้นนะครับครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันที่สี่ถึงหกพฤศจิกายนที่ Impact เมืองทองธานีนะครับโดยมีประชาชนนะครับให้ความสนใจร่วมงานอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็มาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินที่มีนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เกิดจากการกู้ยืมเงินเพื่อมาใช้จ่ายนะครับในครอบครัวนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดรวมถึงนะครับมีการขอคำแนะนำในการวางแผนการใช้เงินที่ถูกต้องด้วยนะครับซึ่งในช่วงสามวันที่ผ่านมานะครับก็มีประชาชนเนี่ยมาขอรับบริการในงานแล้วนะครับกว่า เจ็ดพัน รายนะครับ โดยก่อนวันงานนะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ได้ออกมาชักชวนประชาชนเนี่ยให้มาร่วมงานนี้โดยได้ชี้แจงวัตถุประสงค์สามส่วนในงานนะครับ หนึ่งนะครับเป็นการแก้ปัญหาหนี้สินที่มีอยู่เดิม สองนะครับสร้างรายได้นะครับผ่านการสร้างอาชีพแล้วก็อาชีพเสริม แล้วก็สามนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ประชาชนด้วยการส่งเสริมทักษะในการประกอบอาชีพโดยข้อแรกนะครับเป็นการแก้ปัญหาหนี้เดิมนะครับเป็นการไกล่เกลี่ยหนี้นะครับระหว่างลูกหนี้แล้วก็เจ้าหนี้โดยรัฐบาลนะครับภายใต้การผลักดันของกระทรวงการคลังแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะเป็นผู้ดำเนินการช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ย ข้อสองนะครับเป็นการสร้างโอกาสใหม่นะครับโดยการช่วยอบรมทักษะอาชีพแล้วก็ปล่อยสินเชื่อเงินกู้เพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถไปประกอบอาชีพหรือหาอาชีพเสริมให้มีรายได้เพิ่มขึ้นรวมถึงสินเชื่อด้านการส่งออกและก็สินเชื่อที่อยู่อาศัยในอัตราราคาพิเศษด้วยนะครับ ข้อสามนะครับเป็นการให้ความรู้นะครับในการวางแผนการเงินเช่นนะครับ หนึ่ง การวางแผนการออมเงิน สองนะครับการให้คำปรึกษาทางออกให้กับธุรกิจโดยโค้ชมืออาชีพนะครับจากธนาคาร เอส เอ็ม อี นะครับ สามนะครับการให้คำปรึกษาทางด้านการเงินนะครับผ่านบยส เอฟ เอ Center นะครับเป็นการให้คำปรึกษาผ่านโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนโดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองนะครับสี่นะครับเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับกองทุนต่างๆนะครับอย่างการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศนะครับกองทุนการออมแห่งชาตินะครับแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งงานนี้นะครับมีทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับสำหรับครั้งแรกเนี่ยผ่านไปแล้ว ซึ่งหากใครพลาดนะครับแล้วก็อยากไปร่วมงานครั้งต่อไปเนี่ยสามารถไปได้ตามวันเวลาต่อไปนี้นะครับ ครั้งที่สองนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น ครั้งที่สามนะครับจังหวัดเชียงใหม่วันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ ครั้งที่สี่นะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกหก นะครับณศาลาประชาคมเทศบาลเมืองบ้านสวนนะครับ ครั้งที่ห้านะครับจังหวัดสงขลาวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคมณหอประชุมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับเรียกว่าทั้งหมดเนี่ยจัดขึ้นทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยเลย และในระหว่างนี้นะครับทุกคนสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยที่ บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ดี เอ็ม อี ดี หรือว่าจะพิมพ์ว่ามหกรรมร่วมใจแก้หนี้ใน Google หรือว่าจะติดตามทางช่องทาง Facebook ของธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้นะครับ ซึ่งในนั้นนะครับเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีรายชื่อของเจ้าหนี้ต่างๆ ทั้งบัตรเครดิต บัตรเดบิต เช่าซื้อรถ จำนำรถ นาโนไฟแนนซ์ สินเชื่อที่อยู่อาศัย และก็อื่นๆนะครับ ที่เข้าร่วมกับมหกรรมแก้หนี้ครั้งนี้ด้วย ซึ่งหากว่าเจ้าหนี้นะครับไม่ได้เข้าร่วมมหกรรม หรือว่าประชาชนท่านใดเนี่ยไม่ได้รับความสะดวกในการลงทะเบียนในเว็บไซต์ ให้โทรสายด่วนนะครับ หนึ่งสองหนึ่งสาม ของธนาคารแห่งประเทศไทยได้เลย โดยเมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ภายใน สามถึงสี่ วันเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจะส่งเรื่องไปให้ผู้บริการ แล้วก็เจ้าหนี้ให้ติดต่อกลับมาภายใน สิบสี่ วัน หรือสรุปง่ายๆนะครับ คือตั้งแต่วันที่เราเนี่ยส่งเรื่องไปลงทะเบียนไปเนี่ยภายใน สิบแปด วันนะครับ เราเนี่ยสามารถรอรับสายจากเจ้าหนี้เพื่อมาไกล่เกลี่ยหนี้ได้เลย หรือว่าหากว่าไม่ได้รับการติดต่อภายใน สิบแปด วันนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าให้โทรสายด่วนที่ หนึ่งสองหนึ่งสาม เพื่อไปแจ้งว่ายังไม่ได้รับการติดต่อนะครับ วันนี้นะครับโอกาสในการปลดหนี้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้มาถึงแล้ว ผมเลยอยากเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาร่วมโครงการดีๆของภาครัฐในครั้งนี้ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อพวกเราทุกคน สำหรับเรื่องต่อไปนะครับไม่ฟังคำสั่งสหรัฐ เมื่อเยอรมันและฝรั่งเศสหันเข้าหาจีน เพื่อหาทางเอาตัวรอดให้กับประเทศของตนในอนาคต ล่าสุดนะครับนายโอลาฟโชสนะครับนายกรัฐมนตรีเยอรมันเนี่ยเพิ่งจะเดินทางไปยังประเทศจีนสดๆร้อนๆในขณะที่กลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับนายเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสเองก็ได้เดินทางไปเยือนเพื่อสานสัมพันธ์กับจีนเช่นกัน และแน่นอนครับว่าการขยับของสองชาติมหาอำนาจยุโรปครั้งนี้เนี่ยได้สร้างความไม่พอใจให้กับทางสหรัฐอยู่ไม่น้อย โดยนักวิเคราะห์การเมืองหลายรายนะครับมองว่านี่เป็นการส่งสารอย่างชัดเจนว่าเยอรมันเนี่ยจะไม่ปิดโอกาสในการสานสัมพันธ์กับจีน ขณะที่สหรัฐเองนะครับกำลังบีบนะครับให้ประเทศต่างๆเนี่ยต้องเลือกข้างว่าจะอยู่กับสหรัฐหรือว่าอยู่กับจีน โชสนะครับเคยเตือนว่าการแบ่งขั้วทางเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศอื่นๆทั่วโลก นอกจากนี้นะครับเยอรมันเองเนี่ยยังได้อนุมัตินะครับให้ทุนจีนเนี่ยเข้าไปถือหุ้นในท่าเรือสำคัญของเยอรมัน รวมถึงการยอมให้ทุนจีนเนี่ยเข้าซื้อกิจการบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ของเยอรมันด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับนักวิเคราะห์มองว่าเป็นการส่งสารไปยังสหรัฐในทำนองเดียวกันว่าเยอรมันเนี่ยไม่มีท่าทีในการปฏิเสธจีนเหมือนที่สหรัฐต้องการให้เยอรมันเป็น เยอรมันนะครับเป็นอีกหนึ่งชาติที่มีนโยบายเปิดกว้างต่อจีนมากที่สุดในยุโรป ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับสมัยที่นางแองเกลาเมเคิลนะครับยังเป็นผู้นำของเยอรมันเนี่ย เธอได้มุ่งเน้นนโยบายในการกระชับความสัมพันธ์กับจีน เนื่องจากมองว่าจีนนะครับเป็นตลาดส่งออกยานยนต์และก็ผลิตภัณฑ์วิศวกรรมที่ใหญ่และก็ให้ผลตอบแทนดีที่สุด ซึ่งท่าทีนี้นะครับได้สร้างความไม่พอใจให้กับสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมาก โดยนักวิเคราะห์การเมืองนะครับมองกันว่าสหรัฐเนี่ยได้แสดงท่าทีต่อต้านนโยบายต่างประเทศของเยอรมันที่มีต่อรัสเซียแล้วก็จีนมาโดยตลอด โดยการให้ทุนนะครับกับกลุ่มคลังสมองหรือว่าพวก think tank รวมไปถึงกลุ่ม เอ็น จี โอ ต่างๆนะครับให้ทำการล็อบบี้รัฐบาลและก็ฝ่ายการเมืองในเยอรมัน เพื่อที่จะให้เดินตามนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา เมื่อความขัดแย้งในยูเครนปะทุขึ้นนะครับสหรัฐเนี่ยก็ได้โอกาสนะครับที่จะทำให้เยอรมันเนี่ยปฏิบัติตามวาระของตน ซึ่งก็ทำได้สำเร็จด้วย แต่เมื่อเวลาผ่านไปถึงจุดหนึ่งนะครับต้นทุนของสงครามเนี่ยทั้งต่อรัสเซียแล้วก็ต่อจีนเนี่ยมันสูงเกินไปสำหรับเยอรมันและก็ชาติต่างๆในยุโรป โดยปัจจุบันนะครับเยอรมันเนี่ยกำลังเผชิญภาวะเงินเฟ้อสูง ส่วนเกินดุลการค้านะครับปรับตัวลดลงจากต้นทุนพลังงานที่พุ่งสูงขึ้น ซึ่งส่งผลให้การผลิตเนี่ยลดลงไปด้วย และสถานการณ์ทั้งหมดนี้นะครับล้วนแต่เอื้อประโยชน์ต่อสหรัฐ จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่าสหรัฐเนี่ยกำลังใช้ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครน เพื่อที่จะเอาเปรียบยุโรป และสิ่งนี้เองนะครับที่ทำให้ผู้นำเยอรมันเนี่ยเลือกที่จะเป็นอิสระจากสหรัฐมากขึ้น ซึ่งก็ไม่ใช่แค่เยอรมันนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับนายมาครงนะครับผู้นำฝรั่งเศสเองก็ยังได้ออกมาประกาศท่าทีด้วยว่า การที่สหรัฐหรือใครก็ตาม คิดจะตัดจีนออกจากสมการการเมืองแล้วก็การค้าของโลกในเวลานี้ ถือเป็นเรื่องที่ไร้สาระแล้วก็เป็นไปไม่ได้ เพราะจีนนะครับได้ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจรายใหญ่ของโลกแล้ว และล่าสุดหลังการไปเยือนจีนของโอลาฟโชสผู้นำเยอรมันนะครับ โชสเนี่ยก็ได้ออกมาพูดเช่นเดียวกับที่มาคงพูดเหมือนกันนะครับว่าจีนในปัจจุบันเปลี่ยนไปมากจากยุคสงครามเย็นแล้ว ดังนั้นพวกเราจึงต้องเปลี่ยนท่าทีในการดิวกับพวกเขาด้วยเช่นกัน ซึ่งท่าทีของผู้นำฝรั่งเศสและก็เยอรมันเนี่ยได้แสดงเห็นแล้วว่าเป็นเช่นนั้นจริง สำหรับเรื่องต่อไปนะครับศึกแร่แรเอิร์ธหรือแร่หายาก จุดชี้เป็นชี้ตายสำคัญที่จะทำให้จีนเหนือกว่าสหรัฐ สาเหตุเป็นเพราะเป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำแบตเตอรี่รถไฟฟ้า นางแมดเดลีนคิงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติของออสเตรเลียเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์สำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับว่าการที่ชาติตะวันตกเนี่ยจะสามารถยุติการพึ่งพาแร่ rare earth หรือว่าแร่หายากจากจีนได้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเพ้อฝัน เพราะว่าจีนนะครับกุมอำนาจในตลาดแร่ rare earth อยู่ ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าแร่ rare earth หรือว่าแร่หายากเนี่ยคือแร่ที่มีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมการผลิตอาวุธ ยานยนต์ การบิน การอวกาศ รวมไปถึงแบตเตอรี่ แล้วก็ส่วนประกอบในอุปกรณ์เทคโนโลยีและชิปต่างๆ โดยแร่ rare earth นะครับไม่ได้มีอยู่ทั่วโลก มันมีเฉพาะในบางพื้นที่ ปัจจุบันนะครับที่สำรวจกันพบในโลกเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ล้านตัน โดย สี่สิบสี่ ล้านตันหรือว่าราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในประเทศจีน ขณะเดียวกันนะครับเมื่อดูสัดส่วนของการนำแร่ออกมาผลิตเนี่ยจะพบว่าการผลิตแร่ที่ใช้อยู่ทั่วโลกตอนนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ตัน โดยที่จีนนะครับครองสัดส่วนถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัน สหรัฐอเมริกานะครับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ตัน และประเทศอื่นๆทั่วโลกรวมกันเนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน ตัน หรือสรุปก็คือจีนเนี่ยเป็นชาติที่นำแร่เนี่ยออกมาผลิตและส่งออกมากที่สุดในโลก โดยคิดเป็นสัดส่วนกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลก ซึ่งนั่นทำให้จีนนะครับมีอำนาจทางการตลาดสูงมาก มีอำนาจต่อรองมากที่สุดในโลก ซึ่งทำให้ชาติตะวันตกอย่างสหรัฐนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตอันดับสอง และก็พันธมิตรเนี่ยไม่สามารถที่จะสกัดจีนในศึกแร่ rare earth ได้ตามที่ต้องการ ขณะเดียวกันนะครับออสเตรเลียซึ่งเป็นอีกหนึ่งผู้ผลิตแร่รายใหญ่อันดับสามนะครับหรือว่าราว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ออกมาระบุนะครับว่าออสเตรเลียกับสหรัฐเนี่ยจะทำงานร่วมกันเพื่อส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมแร่หายากต่อไป เพื่อลดอำนาจการผูกขาดตลาดของจีน ทั้งนี้นะครับแร่ rare earth เนี่ยสำคัญต่ออนาคตมาก เพราะมันเป็นส่วนประกอบสำคัญในอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับตั้งแต่ชิปในการประมวลผลเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ทุกอย่าง ตั้งแต่โทรศัพท์มือถือไปจนถึงเครื่องบินรบ รวมถึงเป็นวัตถุดิบในการทำแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี ที่เราเรียกกันด้วย จึงไม่แปลกนะครับที่เราเนี่ยจะเห็นจีนดันรถยนต์ไฟฟ้าเต็มตัว ในขณะที่สหรัฐนะครับแบ่งรับแบ่งสู้ และก็ไม่อยากให้เข้าสู่ยุค อี วี เท่าไหร่ ก็เพราะว่าสหรัฐเนี่ยรู้ดีว่าถ้าเข้าเกมใหม่ที่ใช้ยานยนต์ไฟฟ้า แล้วก็เทคโนโลยี เอ ไอ เมื่อไหร่เนี่ยสหรัฐเนี่ยจะไม่สามารถแข่งสู้กับจีนได้ นี่จึงเป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมสหรัฐนะครับต้องออกกฎหมายสกัดกั้นอุตสาหกรรมชิปของจีนมาโดยตลอด ด้วยการออกกฎหมายกีดกันทางการค้า ห้ามส่งออกอุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบในการทำชิปให้กับบริษัทจีน แต่ว่าเรื่องแร่ rare earth นะครับสหรัฐเนี่ยสกัดจีนไม่ได้แบบที่ทำกับอุตสาหกรรมชิป ดังนั้นนะครับเรื่องนี้เนี่ยจีนยังคงได้เปรียบอย่างเต็มตัว และนี่อาจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ยุโรปซึ่งต้องการรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี เนี่ยเพื่อใช้ในการลดก๊าซคาร์บอนให้ได้ตามเป้าหมายก่อนปี สองพันห้าสิบ เนี่ยต้องหันไปหาจีนให้มากขึ้น ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสหรัฐเนี่ยก็ไม่ชอบ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าทุกคนเนี่ยย่อมคิดถึงผลประโยชน์ของตนมาก่อนเสมอ